สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูเพื่อสุขภาพมาแบ่งปันนะคะ นี่เป็นไข่ทรงเครื่องค่ะ ไข่ทรงเครื่อง เป็นไข่ดาวนะคะ แต่เราจะดาวน้ำก็คือเราจะทำไข่ดาวไปนึ่ง เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ น่ากินไหมคะเนี่ย หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ แม่บ้านภาทำอาหาร ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม ขอบคุณมากๆสำหรับการแชร์นะคะ ยินดีมากๆที่ได้แบ่งปันนะคะ ลองเอาไปทำดูค่ะ อร่อยมากแล้วคุณค่าทางอาหารเยอะมากค่ะ ฝากด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ วิธีการทำ วันนี้ก็ฝนตกเนาะ เมนูไหนก็ไม่มี ไม่รู้จะทำอะไรกินก็มีไข่ แต่เราจะดาวไข่ด้วยน้ำมัน มันก็ทำให้เรามีไขมันเพิ่ม ใช่ไหม วันนี้จะมาดาวไข่โดยการนึ่งนะคะ อันดับแรกต้องเตรียมน้ำกับเกลือนะคะ ใส่แล้วก็คนให้มันละลาย แล้วเราก็จะตักใส่ในนี้ ในถ้วยนะคะ แต่ละถ้วย ถ้วยพลาสติกนี่คือสามารถที่จะทนความร้อนได้อะนะคะ ใส่1ช้อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนึ่งถ้วยเปล่าๆก่อนประมาณ3นาทีนะคะ เดี๋ยวเอาฝามาปิดก่อนนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเรานึ่งภาชนะของเราอะนะคะ ประมาณ3นาทีเราก็จะเบาไฟลงนิดนึงเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไข่ลงเลยค่ะแตก มันอาจจะแตกไปบ้างค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนึ่งประมาณ10นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกที นี่ค่ะ ไข่ของเราก็จะสุกแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ น่าจะประมาณ 8-9 นาที เราก็จะ พักตรงนี้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเลาะออก เราจะเอาออกนะ อันนี้ก็มาชวนทำเมนูชูสุขภาพนะคะ ฝนตก ก็มีหมูสับอยู่ จะทำอะไรดีเนาะ ก็มีไข่ มีผัก มีอะไรเงี้ย ก็เอามาทำ เราก็ไม่ต้องใส่น้ำมันเข้าไปแล้วนะคะ ในหมูนี้มันก็มีมันอยู่แล้ว นะคะ เราคั่วนิดนึง แต่หมูอันนี้ทำให้มันสุกไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็คั่วให้มันนิดนึง เสร็จแล้วก็จะมี ผัก ไหม หลากสีไหม มี แครอทนะคะ เห็ดออรินจิ พริกแดง พริกหวานนะคะ พริกสีเขียว สีเหลือง แล้วอันนี้ก็เห็ดหอมสดนะคะ แล้วตรงกลางนี้ก็เป็นต้นหอม เราจะใส่ทีหลังเลย เราก็จะใส่เห็ดหอมก่อนนะคะ ผัดเห็ดหอมก่อน เมนูชูสุขภาพเลยนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอก วันเนี้ย ฝนตก ก็ไปตลาดไม่ค่อยได้เนาะ บางคนก็มีอะไรอย่างเงี้ย ในตู้ก็ลองเอามาทำดู ก็เลย แบ่งปันนะคะ กระทะอาจจะเล็กไปด้วยซ้ำนี่ แล้วก็จะผัด เสร็จแล้วเราก็จะใส่เห็ด ลงไป ใส่พริกหวานลงไป พอผักสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทรายแดง ซอสปรุงรส สีสันสวยงามมาก เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำ ชิมดูนิดนึงเนาะ โอเคละ เสร็จแล้วเราก็ใส่ เราจะใส่แป้งมันลงไปนิดหน่อยนะคะ แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะให้ตรงนี้มันเหนียวนิดนึงเนาะ ให้น้ำมัน เหนียวนิดนึงเสร็จแล้วเราก็จะใส่ ต้นหอมลงไปเลย นะคะ ต้นหอมลงไปเลย เสร็จแล้วเห็นไหม แค่นี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อว่าเราจะเอาไปทำอะไรนะคะ นี่ค่ะไข่ดาวของเรา ไข่ดาวโดยการนึ่ง ไม่มีไขมันจากน้ำมันแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ไม่ไขมันแน่นอน หลังจากนั้นเราก็จะทำ เดี๋ยวมาดูกัน ที่เราผัดไว้เมื่อกี้นะคะ เราก็จะเอาราด นี่ค่ะ ไข่ทรงเครื่อง เมนูชูสุขภาพ นี่ ได้ประโยชน์เต็มๆเลยนะคะ ทำง่ายๆ ใช้เวลาเตรียมเครื่องให้พร้อมเนาะ แล้วก็มาทำสุดยอดเลยล่ะค่ะ